ครับวันนี้เราก็ออกมาเล่นที่ ทุ่งนานะครับ ทุ่งนา ดูไร่ดูนาดูสวนนะครับ ก็อาจจะรกๆ มีป่ามีหญ้ามีต้นไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น มันหัวเสือนะครับ ที่เรา ปอกเปลือกปอกอะไรนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นหัวของมันครับเนี่ย เราก็เอามากลบฝังดินนะครับเนี่ย กลบฝังดินเอาไว้ นะครับ ขุดกลบฝังดินไว้ แล้วมันก็จะงอก ได้กินเรื่อยๆครับเนี่ย มีกี่ตา มีกี่หัวแล้วก็ฝังลงไปนะครับ พวกเม็ดน้อยหนาเม็ดขนุนนะครับ มะนงมะนาว แล้วก็หวานหวานทิ้งๆไว้นะครับ เดี๋ยวก็ได้กินอีกนะครับเนี่ย พลาสติกเราก็เอาไปเก็บแยกนะครับ อันนี้มันย่อยสลายได้แล้วก็พวกเม็ดน้อยหนาที่มัน อันนี้มันก็จะงอกนะครับ จะฝังให้หมดเลย เดี๋ยวใช้เสียมขุดฝังนะครับ ปีหน้าก็จะได้กินอีก นะครับเรื่อยๆ โอ้แก้วมังกรผมไม่ใช่แก้วมังกร แก้วขมิ้นมะม่วงนะครับเนี่ย มันมีวัชพืชพันธุ์อยู่ด้วยนะครับ มีทั้งต้นดอกไม้ ต่างๆนะครับ ก็ปลูกไว้ทิ้งๆดีกว่า เรา กินแล้วก็ทิ้งไปนะครับ พวก เศษเม็ด ต่างๆนะครับ อันนี้เราก็ทิ้งลงดินนะครับ มันก็งอกให้เรา ได้กินได้ทานต่อเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะขุดตามนี้แหละ ฝังไว้ตามดินนะครับ ที่สูงหน่อย ว่าถ้าไว้ที่ต่ำเดี๋ยวมันจะเน่า อันนี้ก็เหลืออีกประมาณหัวสองหัว แค่นี้ก็ถ้ามันเกิดนะกินไม่หมดละ ขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆ ช่วงนี้ฝนตกครับ ดินอ่อน ปลูก ปลูกง่ายนะครับเนี่ยดินอ่อน ขุดง่ายนะครับ ดินไม่แข็ง ผมก็จะเลือกที่เนินสูงหน่อย เหลืออีกกี่หัวก็ขุดเข้าไป หัวสองหัวก็ขุดกลบให้หมด ต้นกล้วยนี่ก็สองสามปีละ ช่วงนี้ได้น้ำก็เขียวขึ้นมาหน่อย ช่วงแล้งเนี่ยหด ผมเลยตัดทิ้ง ตอนนี้ฝนมางอกใหม่แล้ว นี่ต้นน้อยหนา ปลูกทิ้งไว้ หว่านเมล็ดนะครับ ทิ้งไว้ ไม่ได้ดูแลเลย น้อยนงน้อยหนาแล้วก็ เงาะอะไรก็หว่านทิ้งๆไป นะครับ หว่านไปเป็นละ ละลายย่อยสลาย เป็น ปุ๋ยไป งอกมาก็ได้ทานอีกนะครับเนี่ย ขยะพวกนี้ทิ้งแบบนี้ได้มันย่อยสลายนะครับพลาสติกเราจะแยก แยกไปทิ้งต่างหาก หวานก่อนหวานก่อนเยอะ เยอะอยู่พอสมควร หวานหวานทิ้งทิ้ง ในดินแล้วก็มี มัน บนดินแล้วก็มี พืชผัก หลากหลายอย่าง โอ้รกมากครับเนี่ยไม่มีเวลามาดูแลเลย นะพลาสติกเก็บกลับบ้านคืน ขยะพวกนี้นะครับเก็บ กลับบ้าน โอเคเรียบร้อย นี่มากับมอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ย เรียบร้อย จบภารกิจ กลับบ้าน ตัวนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติกนะครับเราเอามาล้างนะครับเราก็เก็บไว้ใช้งานต่อได้นะครับ นี่ต้นแก้วมังกรปลูกไว้สี่ห้าปีแล้วนะครับ ลูกน่าจะสุกมีคนเก็บไปกินแล้วนะครับ โอ้โหนี่กิ่ง กิ่งหักเดี๋ยวจะปลูกต่อนะครับเนี่ย ขยายพันธุ์ได้ นี่เลยน้อยหนาต้นสูงแล้ว มะละกอก็ต้นสูง นี่สูงแล้วกำลังออกดอกครับเนี่ยออกดอก โอ้ลูกใหญ่เหมือนกันยาวด้วย ทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้ มาดูชุดก่อนลูกประมาณเนี้ยนี่ยาวละ แก้วมังกรสุกแล้ว ขนุน ขนุนของเราหมดรุ่นแล้ว หมดรุ่นแล้วนะครับเนี่ยโอ้แตกสุกสุกแล้วก็แตกบนต้นเลย โดนฝนนะครับเนี่ย เนี่ยผักบุ้งเกิดเองครับผักบุ้งยอดสวยๆนะครับเกิดเองไม่ต้องปลูก มันรกมากนะครับเกิดแล้วก็ตัดให้วัว ตัดทั้งต้นผักบุ้งนะครับทั้งหญ้ามาให้วัวเลี้ยงวัวสบายเลยครับเนี่ยอ้วน เยอะมากครับเนี่ยข้างในยิ่งจะเยอะมียอดสวยๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอายอด ยอดประมาณเนี้ยนะครับเนี่ยอ่อนๆเอาแต่ยอดอ่อนนะครับเนี่ย ไปต้มใส่มาม่า อร่อยอร่อยนะครับเนี่ยแค่นี้ก็ต้มใส่มาม่า ทานได้สบายๆนะครับเนี่ย อันนี้มัน เป็น ปลอดสารพิษนะครับเนี่ยไม่ได้ฉีดยานะครับ เนี่ยแค่นี้ก็ต้มมาม่า หรือจะผัดเอาแต่ยอดสวยๆก็สบายมากครับเนี่ยเยอะมากเลยยอดสวยๆ ข้างในยิ่งจะเยอะนะครับเนี่ย เก็บแค่นี้พอนะครับ อันนี้กิ่งหักนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็จะขุดกลบนะครับเนี่ย เนี่ยขุดกลบแป๊บเดียวได้กินละ ขาก็กลบแป๊บเดียวแต่กอแล้วเนี่ยเก็บไปกินหลายรอบละ หัวนะครับตะไคร้สวยๆ เดี๋ยวเราใช้ เสียมใช้จอบใช้เสียมของเรานะครับขุดตาม ตามรั้วนะครับฝังไว้ ถ้ามันเกิดเราก็ได้กินอีกครับเนี่ยเพราะว่ามัน ปลูกง่ายครับเนี่ยปลูกง่ายมากแต่กอเร็วนะครับเผลอแป๊บเดียว โตแล้วในหนาก็โตแล้ว มะละกอก็ออกลูกได้ทานได้กินละ ต้นตะไคร้นะครับแล้วก็แยก แยกต้นมาปลูกนะครับเนี่ย ตัดใบก็ได้ครับไม่ตัดก็งอกเหมือนเดิมนะครับขุดแล้วก็ฝังเลย ใครจะสะดวกตัดใบออกก็ก็ง่ายนะครับ เนี่ยขุดฝังกลบฝังกลบนะครับ แป๊บเดียวได้เป็นกอนะครับเนี่ยเผลอทำงาน อย่างอื่นรอนะครับ เราต้มปลาต้มอะไรก็ มีข่ามีตะไคร้นะครับ ได้กินได้ทานเลย อันนี้ก็กลบไว้แค่นี้ ก็กินได้หมดละ นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะขุดอีกชุดนี้กลบไว้เหมือนกันนะครับ กลบๆไว้ได้ได้กินได้ ได้ทานเลยครับเนี่ยของง่ายๆแก้วมังกรก็ขยายปลูกแบบนี้เลย กลบไปละ โอเคเรียบร้อยนะครับ ปลูกไว้นะครับ ฝังฝังกลบๆไว้นะครับกอสองกอก็ทานไม่หมดแล้วนะครับ เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ ที่กลบๆฝังๆครับก็เดี๋ยวก็แตกกอออกเยอะนะครับ ตรงนู้นจะเป็นนาข้าวช่วงนี้น้ำปลาก็เยอะมากเลยนะครับปลานะครับ หญ้าก็เยอะนะครับเอาไปตัด เลี้ยงวัว สบายเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีคลิปดีๆอะไรมานำเสนอกดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ